สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆน้องๆชาว YouTube ทุกท่านครับ สวัสดีผู้ติดตามใหม่ครับ ห่างหายไปนานครับห่างหายไปหลายวันครับ ช่วงนี้ไม่ค่อยได้ลงคลิปครับ มัวแต่ยุ่งครับ ยุ่ง ก็งานก็ยังไม่เสร็จดีเท่าไหร่ครับ ก็มีเหลืออยู่ ไม่กี่เจ้าครับ แต่งานบางเจ้าก็บอกว่าจะรอดำรออะไรครับ จะดำเอา ก็คงจะเหลือเป็นงานไถครับ คงสิเหลือเป็นงานไถนะครับ เพราะเขาเจ้าเพิ่น ถ่าดำเอานะครับตกกาไว้ถ่าดำเอานะครับ เพราะช่วงนี้ก็บ่ค่อยมีฝนแล้วนะครับ ก็เขาที่ว่านก้อนก็เริ่มตายไปน้ำเรื่อยนะครับจักสิเป็นทรงใดนะครับ ตัวนี้ก็พื้นที่อยู่หม้องนี้ก็ประมาณแปดเก้าไร่นะครับหักสะห่างยางออกเรือนะครับก็ เหลือแปดไร่นะครับ ตัวนี้ก็ ถือว่าเป็นลูกค้าประจำนะครับ ตัวนี้เป็นหน้าดินท่ามนะครับหน้าดินท่าม หน้าดินท่ามกับปันปันสำคัญกับหน้าธงนะครับหน้าดินท่าม หน้าท่ามหน้าธงปันสำคัญนะครับสองร้อยห้าสิบนะครับก็ หลายท่านก็ ถามอยู่นะครับถามเขามาอยู่ว่าคือปันถึงนะครับหน้าท่ามกับหน้าธงนะครับไถปันสำคัญนะครับ กับบุ้งหูเชียจังไรนะครับก็ คิดเห็นกันปีหน้าปีฮื้อนะครับ ปีหน้าปีรุ่นเพิ่นก็สิได้อาศัยเฮาอีกเฮาก็สิได้อาศัยเพิ่นอีกนะครับ ต่างคนต่างอาศัยกันนะครับ กะ มื้อนี้ก็เฮ็ดงานยากพอสมควรนะครับก็มามาแต่เช้านะครับมาประมาณช่วง สิบโมงนะครับ ตอนนี้ก็บ่ายสองกว่านะครับยังบ่ทันแล้วนะครับว่ารถมันแล่นบ่ได้นะครับได้ปั่นเกียร์หนึ่งนะครับปั่นเกียร์หนึ่งรอบห้าร้อยสี่สิบนะครับ เกียร์หนึ่งก็เหยียบบ่ได้นะครับ เพราะว่ามันขี้ไถมันก้อนใหญ่แล้วก็แข็งนะครับ เพราะตอนนี้มาไถหูดไว้มันก็ซุ่มๆแน่นะครับบัดนี้เจ้าของนาเพิ่นก็เอาไว้ดุนนะครับ พอเอาไปดุนบัดนี้ก้อนขี้ไถมันแข็งนะครับ พอแข็งแล้วบัดนี้มันก็ปั่นบ่ได้นะครับพอเฮ็ดแห้งไปก็หรือตัวรถนะครับ เฮ็ดแห้งแล่นแห้งกว่านี้ก็ดูตัวรถนะครับ ก็ค่อยๆแล่นค่อยๆคลานไปนะครับตอนนี้ฟ้าก็ ฟ้าฝนก็มืดครึ้มนะครับบรรยากาศช่วงนี้ก็มืดครึ้มนะครับ ก็มีโอกาสเดี๋ยวมาถ่ายนะครับออกออกงานมื้อนี้นะครับเพิ่นมาบอกบางช่วงสายๆนะครับ ตัวนี้ นาคนนำบ้านนะครับเพิ่นมาบอกช่วงสายๆนะครับ เพิ่นไปบอกอยู่เฮือนเมื่อเช้านะครับ บอกสายๆนะครับตัวนี้ก็ให้น้องฟันตัวนี้ก็เพิ่งหัดปีแรกนะครับนี่ครับ น้องนะครับ เพิ่งหัดปีแรกนะครับก็ถือว่า เริ่มคล่องแล้วนะครับสำหรับครับ ขับใหม่ครับปีแรกนะครับ ครับปีแรกนะก็ถือว่าคล่องนะครับใช้ได้นะครับ อยู่กับ แอล ห้าศูนย์หนึ่งแปดนะครับ กหนางานก็ บ่มีหยังสิเว้าหลายนะครับก็มาถ่ายให้เบิ่งนะครับก็ห่างหาย ไปโดนพอสมควรนะครับหลายมื้อนะครับบ่ได้ช่วงนี้ก็บ่ค่อยได้ลงคลิปนะครับก็ตั้งแต่ วันที่ตอนไหนนะครับบ่ได้ลงคลิปมานะครับช่วงงาน งานไถ บางๆนะครับก็บ่ค่อยได้ลงคลิปนะครับก็ เทิงยากงานนะครับงานบวช งานบวชน้องไส้นะครับงานบวชน้องไส้ ก็ยากก็บ่ค่อยได้ลงนะครับก็บ่ได้ถ่าย บ่ได้ถ่ายบ่ได้หยังลงนะครับ ก็มีกองยาวมีรถแห่นะครับ กองยาวมีกองยาวมีรถแห่นะครับ ก็ ถือว่างานก็ราบรื่นนะครับเข้าสู่ นะครับงานก็ถือว่าราบรื่นไปด้วยดีนะครับตอนนี้ก็เข้ามาสู่โหมดงาน ประจำนะครับงานประจำของเจ้าของนะครับ ก็สิเหลืออีก เจ้าหนึ่งนะครับ เจ้านั่นกับบ่น่าประมาณยี่สิบ ยี่สิบกว่าไร่นะครับตัวนั้นนะครับ เพิ่นยังบ่ทันบานตัวนั้นเพิ่นก็เพิ่ง เสร็จจากงานไปกันนะครับเพราะช่วงนั้นน้ำหลายนะครับน้ำหลายบัดนี้ก็ พอน้ำหลายมันก็เฮ็ดบ่ได้นะครับต่างคนต่างเฮ็ดก็บ่มีหม้องเอาน้ำออกนะครับ พอบ่มีหม้องเอาน้ำออกเฮาก็ ไปเฮ็ดพร้อมกันก็เฮ็ดบ่ได้นะครับเฮาก็ต้องให้ผู้หนึ่งเพิ่นเฮ็ดก่อนนะครับ เฮาก็เฮ็ดทีหลังมันก็ง่ายนะครับ เวลาเฮาอยากสูบน้ำออกมันก็สิได้ง่ายนะครับ ตัวเจ้านั่นก็ประมาณยี่สิบนะครับยี่สิบไร่ยี่สิบไร่นะครับ ครับ เพิ่นก็บอกไว้อยู่นะครับ แต่งานมันก็เหลืออีก อยู่บ่กี่เจ้านะครับมันก็พอมีหม่องละน้อยนะครับ รถก็บ่ทันล้างตอนนี้นะครับก็ขีด ขีดแต่น้ำออกไว้นะครับบ่ทันได้ล้างดีปานใดนะครับเพราะว่าล้างแล้วก็เลยลุยอีกคือเก่านะครับยังเลยบ่ทันล้างนะครับ ตัวนี้ก็ถือว่างานมื้อนี้นะครับ หน้างานแข็งพอสมควรนะครับเพราะว่าดินมันหิน ดินท่ามนะครับมันก้อนใหญ่แล้วมันแข็งนะครับ พอแข็งบัดนี้มันก็เฮ็ดให้รถเฮาแล่นบ่ได้นะครับมันกระชากนะครับกระชาก กระชากเพลา พี ที โอ เฮานะครับดินมันแข็งแข็งพื้นล่างนะครับ พื้นเทิงพื้นเทิงแข็งบ่ปานใดนะครับมันแข็งอยู่พื้นล่างนะครับก้อนนี้ไถแข็งกับ พอ ไปได้เนี่ยแต่ว่าพื้นพอไปถือพื้นข้างล่างนะครับมันก็แข็งกว่าเก่านะครับ ชนิดที่ว่าโรตารี่ สั้นได้นะครับ ดินแข็งแห้งนะครับ หางานมื้อนี้แต่ว่าก็ บ่ได้ดีปานใดนะครับเพราะว่าหญ้ามันหลายนะครับก็เฮาก็เฮ็ดตามสภาพนะครับ เพราะว่าสิไปให้ดีส่ำหน้าทงหรือว่าหน้า เขาเจ้าเป็นเปลี่ยนบ่มีหญ้ามันก็ เป็นไปบ่ได้นะครับเฮาก็เฮ็ดให้บ่ได้นะครับ แต่เฮาเฮ็ดให้ราคาเดียวกันกับหน้าทงเฮาก็ แทบจะบ่เหลือหยังแล้วนะครับตอนนี้น้ำมันเติมมามื้อเช้าก็สิเบิดไปแล้วนะครับ น้ำมันเติมมามื้อเช้าก็สิเบิดไปแล้วนะครับห้าร้อย บ่รวมกับตัวเก่าในถังนะครับ เพราะว่าหน้าท่ามก็ หลายคนอาจจะฮู้ดีนะครับสำหรับที่บ้านไหนมีหน้าท่ามนะครับก็สิฮู้ว่า มันเฮ็ดยากเฮ็ดง่ายนะครับ นี่ครับหญ้าก็สิบ่ ลงปานไหนนะครับก็สิมีฟูมีตั้งแน่นะครับก็ตามหน้างานนะครับ ตัวนี้ใครสิเฮ็ดให้มันดีก็บ่ได้นะครับ ก็มองใดทางใดแล้วเนี่ยก็คอมเมนต์เข้ามานะครับทางไหนแล้ว ทางไหนเฮ็ดแล้วเนี่ยนะครับก็คอมเมนต์เข้ามานะครับ คอมเมนต์เข้ามาทักทายกันได้นะครับอยู่เขตใดมองใดนะครับ เป็นตาได้งวดบ่นะครับ ก็เบ็ดเสร็จแล้วเช็คแล้วนะครับได้งวดบ่เท่าไหนนะครับเป็นตา ส่งงวดไว้บ่นะครับก็ คอมเมนต์กันเข้ามานะครับของผมก็ลองลองเช็คเบิ่งแล้วนะครับก็ ถือว่าเป็นที่น่า พอใจอยู่นะครับ ปีนี้ก็เบิดน้ำมันไปเก้าหมื่น นะครับ เก้าหมื่นน้อยๆนะครับค่ะตอนนี้เก้าหมื่นกับเบิดไปแล้วนะครับก็เหลือในถังนะครับมื้อนี้นะครับ เก้าหมื่นอยู่ในถังปั้นมื้อนี้ก็คือสิเบิดนะครับ แต่ถ้าไปอีกถ้ามีเจ้าอื่นอีกคือสิได้ไปเอามาอีกนะครับตอนนี้เก้าหมื่น เบิดแล้วนะครับก็เหลือเหลือแค่เฉพาะอยู่ในตัวรถนะครับในถังในถังรถนะครับ เก้าหมื่นสุดท้ายนะครับก็มีเหลืออยู่ในแค่ ถังถังติดรถนะครับ อยู่ข้างนอกบ่มีอีกแล้วนะครับเก้าหมื่นที่ว่า สิ้นสุดภายในมื้อนี้นะครับ ก็ถ้าเกิดว่ามีอื่นมีเจ้าอื่นเข้ามาบอกอีกอะ ที่เริ่ม เข่าหมื่น นะครับ เข่าหมื่น เขา เริ่มไปหาหมื่นหมื่นที่แสนนะครับ เริ่มเขาไปหาหลักแสนสำหรับน้ำมันนะครับ แต่ว่ากับบ่น่าสิเกิน บ่น่าสิเกินเก้าหมื่นห้านะครับน้ำมันปีนี้นะครับบ่น่าสิเกินเก้าหมื่นห้าพันนะครับบ่น่าสิเกินนี้นะครับ แต่สิประมาณนี้ก็ไล่ๆเมื่อแล้วก็ถือว่า ก็ถือว่าโอเคนะครับ พอได้ค่าน้ำมันขึ้นพอได้ค่างวดนะครับ ค่าแรงก็ ตอนนี้ค่าแรงจ่ายไปแล้วนะครับค่าแรง เดี๋ยวสิมาสรุปมาไล่ฟังนะครับว่าเบิดน้ำมัน เก้าหมื่นนะครับเบิดน้ำมันเก้าหมื่น เก้าหมื่นได้จักไรนะครับ เดี๋ยวคลิปหลังขี่มาสรุปให้ฟังนะครับเดี๋ยวให้ผมเคลียร์บัญชี เคลียร์บัญชีมันลงตัวกว่านี้ก่อนนะครับเคลียร์บัญชีเคลียร์หยังให้มันลงตัวกว่านี้เดี๋ยวผมจะมาเฮ็ดคลิป เฮ็ดคลิป ไล่ให้ฟังนะครับ เฮ็ดคลิปไล่ให้ฟังว่า จ่ายค่าค่าแห้งลูกน้องค่าแห้งน้องนี่ไปเท่าใดนะครับ แล้วก็ หัก บวกลบคูณหารนะครับนะครับมันสิเหลือเท่าไหร่นะครับ เหลือพอใส่งวดบ่นะครับ แต่เรื่องค่าลงอะไรเฮากับบ่ได้คิดในจุดนั้นนะครับเพราะว่าก็มีแต่เงิน เงินเงินของรถไถเองนะครับซื้อเป็นว่าว่าที่เป็นอะไรนะครับ เป็นอะไรต่างๆนะครับอะไรลูกปอกลูกปืนสิ้นล้อนะครับ สิ้นล้อนู่นนี่นั่น ยางหน้ายางหลังก็มีแต่เงินเก็บของเขาเองนะครับเงินเก็บของรถไถนะครับบ่ได้เอาเงินส่วนอื่นมาใส่นะครับ ก็ยางหน้าก็ สองพันเจ็ด สองพันแปดนะครับคู่หนึ่งนะครับยางหลังก็ สองหมื่นหนึ่งพันหกร้อยนะครับถึงค่าแรงคน ถึงค่าหยังนะครับสองหมื่นหกร้อยก็รวมพุ่นรวมพี่นะครับ ก็สิประมาณนี้นะครับเดี๋ยวสิมาไล่ให้ฟังนะครับว่า มันเบิดไปเท่าใดนะครับ เบิดน้ำมันไปเก้าหมื่นนะครับ น้ำมันเก้าหมื่นได้จักไรจักไรนะครับ เก้าหมื่นได้จักไรนะครับหักบวกลบคูณหารเหลือเท่าใดเท่าใดเท่าใดนะครับก็ หลังจากที่จ่ายค่าแรงค่าหยังไปแล้วก็สิเหลือบ่นะครับ ก็ฝากติดตามนะครับฝากกดไลค์กดแชร์นะครับสำหรับ ผู้ที่เข้ามา รับชมใหม่รับชมเก่านะครับมีหยังก็เพิ่มเติมติชมเข้ามาได้นะครับ น้อมรับทุกคำติชมนะครับ กับบางคลิปอาจจะมีสาระแน่บ่มีสาระแน่นะครับก็ ถือว่าถ้อยที่ถ้อยอาศัยนะครับหม่องไหนบ่ดีก็คอมเมนต์เข้ามานะครับ หม่องไหนดีก็บอกต่อนะครับหรือว่าแนะนำ สิ่งดีๆนะครับแนะนำอยากให้เฮ็ด ในรูปแบบใดนะครับอยากฮู้ตัวใดนะครับถ้าฮู้ผมก็สิพยายามตอบนะครับ สิพยายามหามาตอบนะครับถ้าฮู้ก็สิตอบนะครับถ้าจุดไหนที่ผมบ่ฮู้ก็สิไปหาข้อมูล หาข้อมูลมานะครับสำหรับท่านใดที่บ่ฮู้นะครับผมก็สิ ไปศึกษาหาข้อมูลนำสร้างหูจักกันนำบ้านนะครับ ก็สิมาเฮ็ดเป็นคลิป ลงให้เบิ่งให้ฟังนะครับตัวไหนฮู้ก็สิบอกนะครับตัวไหนบ่ฮู้ก็สิไปหาข้อมูลมาให้นะครับสำหรับ ท่านใดที่คอมเมนต์สอบถามกันเข้ามานะครับสิพยายามตอบทุกคอมเมนต์นะครับ ก็มีหลายคอมเมนต์ที่ว่าเพิ่นถามเข้ามานะครับ ก็ ขอบคุณขอบคุณนะครับ ที่ เป็นกำลังแรงใจนะครับ คือว่า เป็นแรงผลักดันนะครับสำหรับคอมเมนต์ต่างๆนะครับ ที่ คอมเมนต์เข้ามานะครับบ่ว่าสิติชมหรือว่าสิ ให้กำลังใจนะครับก็ขอบบุญขอบคุณนำนะครับ ก็ คลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายนะครับ ช่วงนี้กับมันก็บ่ค่อยได้ซ่อมได้หยังนะครับ แต่ว่า รายการจะซ่อมนะครับ มีแน่นอนนะครับ เดี๋ยวจะเฮ็ดคลิปให้ฟังนะครับ ว่า หลายหม่องหลายบ่อนนะครับสิได้เช็คหลายซ่อมหลายซ้ำผมบ่นะครับ ปีหน้าเช็คไว้แล้วนะครับ หลายจุดแห้งนะครับถ้าเฮาบ่เช็คก็บ่ได้เฮาปล่อยไปมันก็เป็นแผลเรื้อรังนะครับ ถ้าเฮาสิปล่อยไปปล่อยปละละเลยไปก็สิเป็นแผลเรื้อรังนะครับจากแผลน้อยๆก็สิเป็นแผลใหญ่ นะครับก็คลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายนะครับไปพบกันคลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้ก็บ๊ายบายครับ สวัสดีครับ